ไง สามไข่ของแม่ สามไข่ของแม่ อีจุกออกมาแล้วนะลูกนะสามไข่สามไข่มีจุกแล้ว ฮะจุกหนามขึ้นมาแล้วเนี่ยจุกหนามขึ้นมาแล้วเนี่ย ฮะสามไข่ โอ้ตาแดงไม่มีชักตัว ตาเหมือนแม่หมดเลยเหมือนไข่มุกหมดเลย
โอ้ลูกทำไมอยู่นู้นเลยเนี่ย อยู่ไกลจังเลยอ่ะ ตัวใหญ่ไวมากเลยนะ อืม ดูตัวนั่น ตัวอ้วน ตุ๊บเลย กินเก่ง กินเก่งมาก อาหารเต็มกระเพาะเลย ตัวพี่ก็ตาเปิดแล้วตัวนั้น ตัวพี่ชื่ออะไรนะติเล็ก ติเล็ก
อะไร
ตัวพี่ชื่ออะไรนะ
ตัวพี่ชื่อไข่ตุ๋น
อ๋อไข่ตุ๋นนะ
ตัวกลางชื่อไข่เจียว ตัวเล็กสุดชื่อไข่ดาว
อ๋อไข่ตุ๋นไข่เจียวตัวเล็กสุดสุดท้องไข่ดาว อ๋อตีเล็กตั้งชื่อให้เรียบร้อย เนี่ยเห็นไหม เอามาไว้ตรงนี้แล้วก็ พาไปอยู่ตรงประตูทางออกนั่น ทางเข้าทางออก ตอนนี้อายุก็ไล่เลี่ยกันนะครับ หกวัน เจ็ดวัน แล้วก็แปดวันนะ ไล่ระดับกัน ก็เขาออกมาไม่พร้อมกันเนาะ หก เจ็ด แปด ตัวใหญ่สุดนี่ก็แปดวันนะ น้องไข่ตุ๋นนี่แปด อายุแปดวันละ อิ่มแล้วก็เดี๋ยวจะหลับละ อิ่มแล้วก็หัวห้อยหลับแล้ว อาหารเต็มกระเพาะเลย ครับก็อย่าลืมเป็นกำลังใจนะครับ ให้กับน้องไข่ตุ๋น ไข่เจียว ไข่ดาวนะ สามไข่พี่น้อง นะครับ อย่าลืมกดติดตาม กดกระดิ่ง กดไลค์ กดแชร์นะครับ เพื่อเป็นกำลังใจให้ ช่อง Teerek Channel นะครับ สวัสดีครับ
ไง สามไข่ของแม่ สามไข่ของแม่ อีจุกออกมาแล้วนะลูกนะสามไข่สามไข่มีจุกแล้ว ฮะจุกหนามขึ้นมาแล้วเนี่ยจุกหนามขึ้นมาแล้วเนี่ย ฮะสามไข่ โอ้ตาแดงไม่มีชักตัว ตาเหมือนแม่หมดเลยเหมือนไข่มุกหมดเลย นะสามไข่เนาะนี่ ไข่ตุ๋นไข่เจียว ไข่ตุ๋นและก็ไข่เจียวและก็ไข่ดาว ไข่ตุ๋นไข่เจียวไข่ดาว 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 โอ้จมูกเลอะเทะเลย โอ้แม่ป้อนอาหารเละจมูกเลยเนาะ แม่กลัวป้อนอาหารเลอะจมูกนี่นาเดี๋ยวแม่จะต้องเอาออกให้นะ นะจ๊ะนะจ๊ะ นะจ๊ะนะจ๊ะ ฮะเดี๋ยวแม่เอาออกให้นะจ๊ะไม่ให้ป้อนอาหารเลอะจมูกหนูอ่ะ เต็มจมูกเลยนี่ โอ้ตายตาย
ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์
ทีนี้
และกด subscribe ให้กับช่อง Teerek Channel นะคะ วันนี้แม่ขวัญก็ขอลาไปก่อนนะคะ แล้วพบกันใหม่นะคะ เดี๋ยวมาอัปเดตกันเรื่อยๆนะคะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย ลาไปแล้วนะคะ